ตอนที่พี่แอฟกำลังจะเข้ามากลายเป็นสมาชิกที่เป็นสะใภ้ของครอบครัวเราเห็นบอกน้องๆมีส่วน ช่วยเหลือตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหม เล่าที่มาของแอฟทักษอรก่อนที่จะก้าวเข้ามาสู่ในครอบครัวเตชะณรงค์ว่าก้าวแรก
ให้คุณเมย์เล่านะ
มาอย่างไง
ก็เนี่ยน้องแจนเขา พี่สาวของ
เพื่อนเขา
แฟน
แฟนแจนเขาเป็น
พี่สาวของแฟนของแจน
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็
เพื่อนกับพี่แอฟค่ะ
นเพื่อนกับคุณแอฟทักษอร
ใช่ค่ะแล้วคราวนี้ก็ตอนนั้นตีท้ายครัวจะ ไปถ่ายที่
ตีท้ายครัวคือรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งทางช่อง3
เขาใหญ่
ใช่
นี่นะครับรายการตีท้ายครัว
จะไปถ่ายพี่การที่เขาใหญ่แล้วคราวนี้ก็โทรมาถามว่า อยากจะได้ใครแบบไปเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเซอร์ไพรส์
แล้ว ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นสะใภ้
เป็นเซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์
โอเคโอเคโอเคอันนี้ต้องเคลียร์นิดหนึ่งว่าตอนนั้นเขายังไม่รู้จักกันนะครับ
เอออ๋อดีครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนทีมงานก็ถามว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์
ใช่ค่ะ
อ่าฮะโอเค
แล้วคราวนี้ก็
แล้วต่อมากลายเป็นสะใภ้โอเคใช่ได้ใช่ได้
อันนี้ก็คุยกันกับพี่แมวว่าใครดีพี่การเขาบอกเฮ้ยแอฟน่ารักชอบ
แต่ใช่คือก็เคยได้ยินเขาพูดว่าพี่แอฟน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อ๋อ ก่อนที่ตอนนั้นยังไม่รู้จักกัน
อย่าง
ยังค่ะ
แต่จะรู้จักพี่แอฟมาก่อนอยู่แล้วอะ
แจนรู้จักกับพี่แอฟมาก่อนเพราะว่าเขาเป็น
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่เพื่อนกับพี่สาวของแฟนเรา
ใช่ค่ะ
แล้วสงกรานต์เคยเปรย
พูดให้ฟังค่ะว่าน่ารักเรียบร้อย อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าเออพี่เมย์งั้น
เอามาเซอร์ไพรส์กันดีกว่า
เอามาเซอร์ไพรส์แล้วกันอะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะแล้วพอไปถึงก็เจอพี่แอฟก็ พูดไม่ออกทั้งรายการหลังจากนั้นน่ะ
คือจากตัวดำกลายเป็นตัวแดง
นั่ง ตัวแดงเลยอะค่ะ
เหม็นดำเลย
จริง
ไม่ออกจะรูปหล่อเอาจากตัวดำกลายเป็นตัวแดง
ใช่ค่ะ
ฮะทำไมเขาอายมาก
อายแล้วพี่แอฟเขาเป็นคนมองแล้วตาเขาเป็นคนจ้องแล้วแบบ
อ่ายืนนิ่งไม่พูด ใช่ทุกคนแบบมี
อย่างเงี้ย
eye contact ทุกคนแบบ
ใช่ค่ะ
คือการมองเวลาคุยกับใครเนี่ยเ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช
ขาจะม่อง
อืม
พี่แอฟนี่เคยไปนั่งคุยอยู่กับอาที่ออฟฟิศ
ค่ะ
เรียนให้ทราบนะฮะคุณแอฟทักษอรเกือบจะเป็นพิธีกรของรายการตีสิบครั้งหนึ่งในอดีต
อืม
แต่บังเอิญคุณแอฟติดคิว ไม่สามารถที่จะลงตัวกับเราได้เสียดายเป็นอย่างมากนะครับเจอเขาก่อนคุณนะบอกให้
โอ้ครับ
<laughs> พูดเลย ไม่สาเหตุที่พูดเพราะว่า บุคลิกภาพของคุณแอฟทักษอรเวลามองเนี่ย ตาจะมองคู่สนทนาด้วย
พูดใช่ค่ะใช่เขาจะไม่ล็อกแหละเขาจะมองคุยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ไม่ล็อกแรกเลย
ใช่
คือแบบเราเป็นผู้หญิงเองเรามองยังเขินนะคะ
เขินเขาอะเวลาเขามองแล้วเราจะเขินอะ
ใช่เวลาคุยกับเขา
โอ้ยผู้ชายนั่งมองชั่วโมงนึงก็ไม่เบื่อ
ใช่ค่ะใช่
มองมาแล้ว มองมาแล้วมองมาแล้วเป็นชั่วโมงอย่า รู้ความรู้สึก นั่งคุยกันเพื่อทาบทามให้คุณแอฟมาเป็นพิธีกรของรายการตีสิบบังเอิญคุณแอฟคิวไม่ลงตัวกัน อ่ะแล้วไงแล้วตอนนั้นก็แนะนำ คนนี้จากตัวดำเป็นตัวแดง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีการก็เตรียมกันไว้ว่าเอ้ยไปซื้อดอกไม้มาเตรียมให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่แอฟชอบดอกไอ้ไฮเดรนเยีย
ไอเดีย
ก็เลยไปเตรียมดอกไม้ให้เขา
เป็นชื่อดอกไม้ชนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะใช่แล้วก็เลยไปซื้อแล้วก็ก่อนพี่แอฟขึ้นรถกลับบ้านจำได้ไหม
ครับผม
ก็วิ่งเอาไปแอฟครับดอกไม้ครับ เออจำได้
แอปครับดอกไม้ครับอ๋อก็โอเคนี่
ใช่แล้วก็รู้ว่าพี่แอฟชอบก็ไปพยายามปลูกอยู่ที่เขาใหญ่
เออ
ใช่ก็ให้
ใช่ปลูกแต่ว่า
คนสวนไปปลูก
ปลูกแต่ว่า
ให้คนไปปลูกเลย
ใช่ค่ะ
เป็นแบบเป็นแปลง
ซื้อไม่
เป็น
เลย
ง่ายกว่าเหรอ
แปลง โอ้ย
ไม่ครับแบบปลูกมันดูอลังดี
กลางใช่
อ๋ออ๋ออ๋อปลูกเป็น
ปลูกแบบเป็น
ดอกอะไรนะ
ไฮเดรนเยียค่ะ
ไฮเดรนเจีย
ไฮเดรนเยียเหรอฮะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องดอกไม้
แต่
อ๋อ
ก็
มันปลูกยากค่ะ
ตั้งใจปลูกเต็มที่นะครับหนึ่งแปลงกะว่าเดี๋ยวคราวหน้าชวนแอปมาเดี๋ยวพาไปเซอร์ไพรส์ที่นี่เดี๋ยวขอเป็นแฟนเลย
เขาเป็นแบบอ๋ออ๋ออย่างนั้นเลย
ครับครับ
อ๋อเขาชอบดอกไม้เราเลยปลูกให้ทั้งต้น
ใช่ แต่ด้วยข้อ
ทั้งแปลง
ทั้งแล้วก็แปลงนะฮะก็แปลงหนึ่ง
เป็นแปลง เป็นไงครับสวยไหมครับ
กำลังน่ารักทีนี้ ก็กะว่าเดี๋ยวเต็มที่เลยเดี๋ยวแอปมาต้องกรี๊ดแน่เลย
อืม
ปลูกดูแลอย่างดีประมาณ2-3 เดือนนะฮะ
อืม
ถึงเวลาปุ๊บพาแอปมาดูปุ๊บขึ้นประมาณ2ช่อ <laughs> มันปลูกยากมากครับ
มันปลูกยาก
ขึ้น
มัน
ค่ะ
ประมาณสองช่อ
เป็นแบบดอกไม้
มัน
มันปลูก
แบบเมือง
ดอกไม้เมือง
ยากมาก
หนาวอะค่ะ
หนาวอะค่ะมันปลูกยากค่ะ
เออ อันนี้เราเล่ารุ่นหน้าไปอีกนิดหนึ่ง
ฮะ
วันนั้นก็เจอกันก็ให้ดอกไม้ช่อนี้อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ก็มีความโรแมนติกไหมครับวันนั้นที่ให้ที่มอบให้นะ
อืม ก็ฉันว่าก็คือโรแมนติกสำที่สุดสำหรับเขาแล้วค่ะ
สุดแล้ว
สำหรับเขาแล้วอืมแล้วหลังจากนั้นแหมเขาก็สานต่อเข้ามาเล่าให้น้องๆฟังไหมว่า
ใช่
ก็มีพอตอนที่ตอนแรกไม่แน่ใจวันครบรอบป่ะหรือวัน
วันไหน
แรกที่จะไปกินไปทานข้าวกันเนี่ยค่ะ
ไปทานข้าว
เขาก็ให้
ระหว่างแอป กับครอบครัว
กับพี่การ
ไปกินกับพี่การ
อ๋อเดทครั้งแรก
ใช่เหมือนจะใกล้วันเกิดพี่แอฟด้วยอะค่ะเขาก็
ใช่
อ๋อ
พยายามหาของขวัญให้
อืม
แล้วเขาก็เป็นแบบไม่รู้จะซื้ออะไรเพราะว่าเหมือนอยากให้แบบกระเป๋าแต่คือกระเป๋าตามห้างทั่วไปมันก็มีเยอะอยู่แล้วเขาก็เลยแบบอยากหาอะไรที่พิเศษกว่านั้นก็เลยเห็นว่าแบบเพื่อนเมย์กำลังทำแบรนด์กระเป๋าอยู่ก็เลยไปสั่งทำให้ขึ้นมาเป็นพิเศษให้พี่แอฟ
อ
นะครับ
ืมจะซื้อไปให้ตอนนั้น
ใช่
เดทกันครั้งแรกเนี่ยเขาเดทกันครั้งแรกด้วย
วันเกิดไหมวัน
วันเกิดรู้สึก
วันเกิด
เกิด
จะวันเกิด
ครับ
อืม
แล้วก็พาไปทานข้าว
ข้าวอะไรอย่างงี้
อ่า
ค่ะ
เดทกันครั้งแรกเขามาเล่าให้ฟังไหม
ไม่เล่าอะเขาเขิน
ไม่เล่า
เขาเขิน
ใช่ค่ะ
อ๋อเขินเหรอ
แต่จะได้ยินจากแบบพี่แอฟแล้วก็เพื่อนพี่แอฟแทนอะไรเงี้ยเขาก็จะแอบแบบมาเมาให้ฟังอะไรเงี้ย
ใช่ ได้ ใช่ค่ะจะได้ยินจากทางฝั่งนู้นมากกว่าอืม
ใน Facebook ขึ้นไหมว่าเอ๊ะเออเอออะไรเงี้ย
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย เป็นความลับสุดยอดไม่กล้าบอกตอนนั้นเป็นไงเออพอเราเดทกับแอปทำไมเราไม่ค่อยได้รู้ข่าวอะไรสักเท่าไหร่มารู้อีกทีเดียวมาอ้าวปิ๊งกันซะแล้ว
ใช่ค่ะ
เออตอน
<laughs> ก็ออกเดทกันครับแต่ก็ไม่ค่อยบ่อยเพราะว่าแอปเขาก็งานเยอะนะฮะใช่ครับ
งานเยอะ อ่ะ
ก็มีออกเดทครั้งแรกก็ชวนเขาไปทานข้าว ที่ร้านอาหารอิตาเลียนร้านหนึ่งอะครับ
อืม
ก็ชวนเขาไปวันนั้นใช่
น้องๆ ไม่ไป
ไม่ได้ไปครับไปกันสองคน
ปรึกษาน้องๆไม่เห็นบอกเขาปรึกษาหลายๆเรื่องเกี่ยวกับการจีบสาวเหมือนกันใช่ไหม
อื
<laughs> จะเรื่องแบบเวลาหาของซื้อของอะไรเพราะเขาไม่รู้ไงคะว่าแบบ
ม ของให้มากกว่าค่ะ ผู้หญิงชอบอะไรอะไรเงี้ยอืม
อย่างดอกไม้ก็รู้แค่แบบกุหลาบอะไรเงี้ยคือไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไฮเดรนเยียคืออะไร
เออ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 
<laughs> กับของขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบให้น้องๆไปซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเห็นเดทแรกให้พี่แอฟขับรถมารับด้วยไม่ใช่เหรอ
เปล่า
โอ้โห
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวผม
เอาก่อนฮะ
ไม่ได้ครับ ก็คือ
ให้สาวขับรถมารับเรา
ไม่ใช่ คือตอนนั้น
เขา
ออก
เขาไม่ดีค่ะ
ออกไม่ครับออกเดทแรกคือรถผมชนไงฮะแล้วซ่อมอยู่
อ๋อ
แล้วก็ จะไปกินข้าวทีนี้ผมก็บอกแอฟว่างั้นเดี๋ยวไปเจอที่ร้านเลยก็ได้ เขาก็รู้ว่ารถผมชนอะไรเงี้ยผมบอกเดี๋ยวผมไปของผมเองได้ไม่ต้องห่วงอะไรไม่เป็นไรเพราะบ้านอยู่ใกล้กันไงฮะ
อืม เออ
บ้านผมอยู่ซอย17บ้านเขาอยู่ซอยแบบตรงข้ามเลย
อ๋อ
เขาก็เลยขับรถแวะมารับนั่นเองฮะผมไม่ได้บอกไอ้แอฟต้องมารับนะไม่ใช่
ไม่จริงอ่ะพี่แอฟบอกว่าดูซิเดทแรกก็ให้พี่ไปรับ
แต่ <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมันย้อนกลับไปหมดนะย้อนกลับไปหมด
อ๋อแย่แล้ว
แต่ครั้งแรกที่พี่แอฟเข้ามาในครอบครัวของเราเจอคุณพ่อคุณแม่ เห็นบอกว่ามันก็เป็นประวัติศาสตร์ของครอบครัวนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นวันนั้นทำไมพี่แอฟมาทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน
ยังไงอะ